บางคนนั้นพูดกับผมบางคนนั้นยังไม่พูดแต่ว่าเตรียมตัวพร้อมอยู่แล้ว นะ อาจารย์อภา ได้รับหนึ่งพันสองพันหรือ สองพันแล้ว อ่า เพราะว่าอาจารย์อภาทำงานมันเงินนั้นเข้ามาเยอะเลยแล้วเขาไม่คิดบ้างเพราะฉะนั้นอาจารย์แค่นี้ก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมครับสองพัน แต่เขาทำไปแล้วแต่เวลานี้ น่าไม่น่าจะคริสตจักรทำเพราะฉะนั้นมาคณะประชุมกันแล้วเอาเอาอย่างไรดีพวกเรารับผิดชอบอย่างไรห้าพันเลยห้าพัน กี่เท่าตัว เท่าครึ่งแล้วใช่ไหมครับ เท่าครึ่ง ห้าพัน ห้าพันกินเท่าไรยังไม่ตายหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ ยังดี ยังดีใช่ไหมดีกว่าสองพันนะ โอเคคริสตจักร บ้านสิลัง ถ้าไม่มีเงินนั่นแหละพวกเราหักกระเป๋า แต่ละคน ก็ให้เลี้ยงศิษยาภิบาล เพื่อรับใช้พระเจ้าเต็มที่ได้ แต่ผมรู้ว่ามีเงินอยู่เห็นไหมมันสร้างบ้านผมบอกสร้างบ้านที่นนเลย เงินนี้ของรัฐบาลหรือไม่ใช่ครับเงินของคริสตจักรฮะ เงินของคริสตจักรหรือ นี่คริสตจักรบ้านสิลังมันรวยมาก แต่ ศิษยาภิบาลนั้นมันยังยังหิวอยู่ เอาอย่างไรดี ต่อไปนั่นแหละ สนับสนุนผู้รับใช้เลี้ยงศิษยาภิบาลนั้นอย่างอย่างเต็มที่ ในเกาหลีสมัยโบราณเหมือนเราเลี้ยงไม่ได้แล้วพวกเรามัน หักกระเป๋าบ้างอะไรบ้างอย่างนี้แล้วมันกินข้าวไม่ให้ผู้รับใช้พระเจ้าตาย ถ้าไม่คริสตจักรเจริญ จนถึงปัจจุบันนี้และบางคริสตจักรยังหิวอยู่ บางคริสตจักรเกาหลียังหิวอยู่แต่ว่าคริสตจักรส่วนใหญ่ไม่ต้องหิวเลย อิ่มสบายเพราะอะไร สมาชิกรู้ว่าความรับผิดชอบของคริสตจักรต่อศิษยาภิบาลอย่างไร เท่าที่ทำได้เราทำเลยถ้าเงินเดือนละห้าพันมาเลยไทยนั้นเท่าไรดีค่าค่าไฟฟ้าเท่าไร ยาเงินอะไรต้องจำต้องหักไทยนั้นเราก็สี่พันได้หรือเปล่าสี่พันโอเคสี่พันให้ทั้งหมดเลย เอา บัญชีของคริสตจักรไม่มีเงินเลยเอาอย่างไรดีนี่คริสตจักรไม่ใช่เป็นบริษัท ไม่ต้องแก้เงินอยู่ในบัญชีคริสตจักรถ้า อยู่ในบัญชีเงินแล้วมันต่อสู้กันเลย กินเงินนี่ เกาหลีเป็นอย่างนั้น ทั้งทางไหนแน่นอนเหมือนกันเลยคนไทยก็แน่นอนเลย เพราะฉะนั้นอย่าเก็บเงิน ใช้เลยใช้หมด ใช้แล้วพระเจ้าเห็นเออไม่มีเงินให้อีกเออไม่มีเงินให้อีกนี่เป็นอย่างนี้ แต่ว่ามีเงินแล้วแม้แต่ผู้ที่จะถวายสัมมั่งๆโอ้ยังมีนี่ เพราะฉะนั้นแท้จริงในครั้งนี้นั้นจะถวายหนึ่งหมื่นแต่ว่าโอ้ยังมีนี่ ถ้านั้นผมก็สองพันพอบ้าง <laughs> เป็นอย่างนั้นนี่เป็นคน อ่าเพราะฉะนั้นผู้นำคริสตจักรต้องดูเรื่องคริสตจักรของพระองค์นี้เป็นของพระเจ้า เพราะฉะนั้นถ้าจำเป็น เงินเข้ามาเลย แต่ว่าเก็บไว้แล้วเห็นเงินอย่างนี้แล้วพระเจ้าอยู่เฉยๆดีไหมไม่ดี นะ โอเคพวกเราตั้งใจจะเรียงตนเองเพราะว่ามันฉุกเฉินแล้ว ภาวะฉุกเฉิน เพราะฉะนั้นพวกเรานั้นเลี้ยงตนเอง พยายามเอาเลี้ยงตนเองอย่างนั้น นี่เป็นอย่างนั้นเลยถ้าอย่างนั้นพระเจ้าอืม เมื่อวันแห่งขอบพระคุณพระเจ้าแล้วเขาตัดสินใจอย่างนี้ขอบคุณพระเจ้า สมัยก่อนคริสตจักรเกาหลีนั้นเนี่ยวันแห่งขอบพระคุณพระเจ้ามีถวายทรัพย์มากๆแต่ว่าสมัยก่อนสมัยก่อนที่รู้สึกเลี้ยงศิษยาภิบาลไม่ค่อยได้แล้วนั่นแหละเงินนี้วันแห่งขอบพระทั้งหมดให้กับผู้รับใช้พระเจ้า ที่เป็นอย่างนั้น ปัจจุบันนี้ไม่ไม่ทำเพราะว่าพออยู่แล้วไม่จำเป็น เปลี่ยนระบบ แต่พวกเราบางครั้งนั้นทำอย่างนั้นได้บางครั้งเนี่ยอ่าถวายสิบโลทั้งหมดให้กับผู้รับใช้พระเจ้าก็มี บางครั้งพวกเราทานข้าวเฮ้ยฝุ่นเข้าอยู่เอาเข้าเลยนี่นั่นคุณพ่อนี่นั่นคุณแม่นี่นั่นลูกคนโตลูกอะไรอย่างนี้ ทำอย่างนี้เลยนิดหนึ่งเก็บไว้เก็บเก็บนี่นั่นคุณพ่อนี่นั่นคุณแม่นี่นั่นอะไรและเก็บไว้วันอาทิตย์นมัสการเอาไปให้คริสตจักรเพื่อผู้รับใช้พระเจ้ากินข้าว ทำให้คริสตจักรเกาหลีเจริญ ขอบคุณพระเจ้าถ้าเราเข้าใจปฏิบัติพระเจ้าพอพระทัย และอวยพระพรพวกเราทั้งหลายคริสตจักรของเราเจริญ แข็งแรงเรียงตัวเอง ต่อมาไม่ใช่เรียงตัวเองพรุ่งนี้ผมจะเทศนาอยู่ที่คริสตจักรบ้านท่าบึก เลี้ยง ปกครองด้วยตัวเองปกครองด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นเมื่อท่านทั้งหลาย พรุ่งนี้ตอนบ่าย ก็เข้าดู Sawadee TV และปกครองด้วยตัวเองคืออะไร เราต้องทำอะไร เลี้ยงตัวเองแล้วปกครองตัวเอง ไม่ต้องพึ่งอาศัยคนข้างนอกพวกเรามีความสามารถรับผิดชอบคริสตจักรได้เลยอ่า คือเป็น นโยบายและที่เป็นความคิดของผมและให้ท่านทั้งหลายเจริญ เหมือนกับพระคัมภีร์เป็นอย่างนั้น ขอบคุณพระเจ้าวันนี้เรา วันพิเศษที่ขอบคุณพระเจ้าพิเศษ ถ้าไม่ตั้งชื่อ วันถวายขอบพระคุณพระเจ้าก็รวมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดา ขอบพระคุณ สำหรับชีวิตของเรา ถ้าไม่ใช่พระเยซูคริสต์แล้วพวกเราต้องตายแน่ แต่พวกเราไม่ต้องตาย ยิ่งกว่านั้นแหละพวกเราสมัยก่อนลำบากหลายสิ่งหลายอย่าง แต่โดยพระคุณของพระเจ้าทำให้พวกเรากินข้าวดี สบายดี ทำงานดีรับใช้พระเจ้าและคริสตจักรของเราเจริญเรื่อยๆขอขอบพระคุณที่พระองค์ทำให้พวกเราเจริญและรวยและพวกเราสบายสบาย ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าอยู่ด้วยกันกับพวกเรา ขอให้เรา รักษาความเชื่ออย่างดีเหมือนกับผู้แสวงบุญ ที่บรรพบุรุษของสหรัฐอเมริกาที่ความเชื่อดี มา ช่วยดูแลทั่วโลกปัจจุบันนี้ ขอให้คริสตจักรของเรามีความสามารถต่อไปเป็นอย่างนั้น อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ขอขอบคุณขอขอบคุณศาสนาจารย์ดร ชนะชองกาเผยพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้นะครับขอบคุณ